เวลาที่เรามีปัญหาเช่นมือถือมีปัญหาเครื่องซักผ้ามีปัญหาแอร์เสียแบบนี้จะพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงดีคะเรียนจีนหนึ่งนาทีกับ Poppy Yang 老师ถ้าเวลาที่เรามีปัญหานะคะให้นักเรียนนึกถึงสามพยางค์นี้เลยก็คืออักษรจีนสามตัวนี้ก็คือ有问题有问题แปลว่ามีปัญหาคำว่า有แปลว่ามีส่วน问题นะคะแปลว่าปัญหาแต่จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากแปลว่าปัญหานะคะมันยังสามารถแปลว่าคำถามได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า问题ก็จะมีสองความหมายแต่ว่าในประโยคนี้เนี่ย有问题จะแปลว่ามีปัญหาค่ะดังนั้นเวลาที่เรามีปัญหาอะไรนะคะก็สามคำนี้เลย有问题ยกตัวอย่างเช่นถ้ามือถือของเรามีปัญหานะคะนักเรียนก็แค่นึกคำว่าเอมือถือคือ手机手机ก็จะพูดว่า手机有问题ก็คือมือถือมีปัญหาพอเราพูดไปแบบนี้เพื่อนคนจีนก็จะได้ช่วยหาร้านที่จะซ่อมให้หรือว่าแนะนำวิธีการที่จะแก้ไขให้หรือสมมติว่าเครื่องซักผ้าของเราเนี่ยมันเสียนะคะเครื่องซักผ้ามันมีปัญหาก็พูดแบบนี้ค่ะ洗衣机有问题洗衣机有问题ซึ่งคำว่า洗衣机ก็คือเครื่องซักผ้าฉีแปลว่าซักล้างอาบซาอีก็มาจากคำว่า衣服ที่แปลว่าเสื้อผ้าส่วนจีก็คือเครื่องมันรวมกัน洗衣机เครื่องซักผ้า有问题มีปัญหาแต่ถ้านักเรียนอยากจะบอกว่ามันพังเลยนะคะก็ใช้คำว่า坏了พังแล้วแต่อันนี้คือแบบมันแค่มีปัญหาก็เป็นความหมายรวมๆก็ใช้คำว่า有问题อ่าหรือตัวอย่างเช่นถ้าแบบโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยมันมีปัญหานักเรียนก็พูดคำว่าโน้ตบุ๊กได้เลยก็คือ笔记本有问题笔记本有问题笔记本เนาะก็คือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นเองหรือว่านักเรียนจะพูดคำเต็มๆของเขาเลยก็ได้ว่า笔记本电脑นะคะ笔记本电脑电脑ก็คือคอมพิวเตอร์ก็แบบเต็มๆคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแต่จริงๆแล้วมันยาวไงก็เลยแบบพูดสั้นๆก็เพราะว่า笔记本有问题หรือถ้าแท็บเล็ตหรือพวกแบบ iPad มันมีปัญหานะคะก็ใช้ศัพท์คำนี้วางหน้าคำว่า有问题เลยนั่นก็คือ平板电脑有问题平板电脑นะคะ电脑เห็นไหมก็คือคอมพิวเตอร์แต่คอมพิวเตอร์แบบนี้เนี่ยมันมีลักษณะที่เหมือนกระดานแบบแบนๆคือแท็บเล็ตหรือพวก iPad อย่างเงี้ยก็เลยเรียกว่า平板电脑บอกไอ้อะ平板电脑有问题 iPad มีปัญหาและนี่ก็เป็นวิธีการพูดคำว่ามีปัญหาในภาษาจีนนะคะเราพูดคำนี้ไปอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะและเรายังสามารถพูดต่อได้อีกนะคะว่าเอ๊ะ怎么办好呢怎么办好呢ที่แปลว่าจะทำยังไงดีล่ะ怎么办ก็คือการถามว่าจะทำยังไงเป็นการถามถึงวิธีการแก้ปัญหา怎么办好呢ดีล่ะ怎么办好呢แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะถ้าเข้าใจแล้ว Poppy Yang แล้วซื้อก็มีคลิปมาให้ทุกคนได้ลองแต่งประโยคกันนะคะถ้าอยากจะพูดว่ารถของฉันมีปัญหารถของฉันมีปัญหาจะพูดยังไงระหว่างข้อ A 车的我有问题กับข้อ B 我的车有问题 ส่งคำตอบใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับนักเรียนที่อยากจะเรียนรู้ภาษาจีน ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนเลย อยากจะมาปูพื้นฐานกับ Poppy Yang 老师 Poppy Yang 老师ก็มีคอร์สเปิดใหม่นะคะ คือคอร์สสนทนาภาษาจีน สามร้อยหนึ่ง ประโยค เป็นคอร์สที่จะปูพื้นฐานให้กับนักเรียนที่สนใจเรียนภาษาจีนแต่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย ฟังไม่ออกพูดไม่ได้เขียนไม่รู้เรื่องนะคะ คอร์สนี้ช่วยได้ก็คือจะสอนตั้งแต่การออกเสียงพินอินที่ถูกต้องคำศัพท์ประโยคและมีบทสนทนารวมถึงไวยากรณ์ให้ด้วยนะคะ นักเรียนจะได้รู้ว่าเวลาที่เราจะมาพูดเป็นประโยคยาวๆ มันจะต้องพูดยังไง เราจะได้สามารถสื่อสารกับคนจีนได้แบบมั่นใจด้วย และที่สำคัญคอร์สสนทนาภาษาจีน สามร้อยหนึ่ง ประโยคของ Poppy Yang เราซื้อในตอนนี้มีแถมสอนการเขียนให้ด้วยนะคะ นักเรียนก็จะได้เขียนได้พิมพ์ได้และจำตัวหนังสือจีนได้ หรือใครจะไปเตรียมสอบ เอช เอส เค คือการสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีน ก็สามารถนำความรู้และเนื้อหาในคอร์สนี้ไปเตรียมสอบได้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox มาได้ที่แฟนเพจโรงเรียนสอนภาษาพรรัฐคือ โอ อี ซี School หรืออีกช่องทางหนึ่งที่สามารถติดต่อได้นะคะ ก็คือ ไลน์ แอด Poppy Yang มีแอดอยู่ด้านหน้า P O P P Y Y A N G สามารถที่จะทักเข้ามาเพื่อสอบถามรายละเอียดและขอคลิปทดลองเรียนฟรีก่อนได้นะคะสำหรับคนที่มาจากคลิปนี้ Poppy Yang เราชื่อให้ราคาพิเศษที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คอร์สนี้เราจะเรียนกันในกลุ่มปิด Facebook นักเรียนสมัครแล้วก็เรียนได้เลย สมัครครั้งเดียวเรียนได้ตลอดชีวิต แล้วก็สามารถจัดเวลาเรียนเองได้ เวลาที่มีคำถามสงสัยก็สามารถมา inbox สอบถาม Poppy Yang เราซื้อคือสามารถคุยส่วนตัวได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ พบกันใหม่กับเรียนจีนหนึ่งนาทีที่หน้าแฟนเพจ Facebook โอ อี ซี ค่ะ 再见。